สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมารู้จากตัวแปร v a r i a b l e นะคะตัวแปรคือสิ่งที่จะจำค่าค่าหนึ่งไว้ใน Memory ตัวการประกาศตัวแปรต้องประกาศตามรูปแบบดังนี้ค่ะคือชนิดของตัวแปรตามด้วยชื่อของตัวแปรตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ปิดนะคะ อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งสองแต่ละชนิดหรือประเภทของตัวแปรช่าเป็น character หนึ่งอักขระ i n นเป็นจำนวนเต็มนะคะหรือ integer นะคะ f l o a เป็นจำนวนจริงเก็บทศนิยมนะคะอยากได้ทศนิยมหลายๆตำแหน่งและแม่นยำมากขึ้นใช้ double นะคะถ้าสมมุติใช้ใน ในงานทดลองนะคะให้ใช้ดับเบิลนะคะต่อไปกำหนดค่าของตัวแปรตัวแปรเหล่านี้นอกจากจะประกาศไว้ลอยๆเพื่อให้รับค่ามาจากผู้ใช้งานแล้วนะคะเราก็ยังกำหนดค่าให้มันด้วยได้ด้วยนะคะเช่นให้ค่า x เท่ากับ5ก่อนหน้านั้นเราต้องประกาศด้วยว่ากำหนดให้ x เนี่ยเป็นประเภท อินเ n อร์เ r นะคะ mm hmm. เพราะฉะนั้น mm hmm. การกำหนดค่าของตัวแปรจะเห็นได้ว่ามี2บรรทัดหรือจะรวบไว้บรรทัดเดียวก็ได้นะคะวิธีการรวบไว้บรรทัดเดียวในเกนค่ะ mm hmm. ก็คือจาก in x ตรงนี้เนาะให้เท่ากับ5ตรงนี้ไปเลยนะคะดังนั้น สามารถทําได้แบบนี้แต่ถ้า,าจะแยกบรรทัดก็ได้นะคะหากไปพบเจอว่า,ามีการแยกบรรทัดแบบนี้ก็ต้องดูให้ดีดๆนะคะแล้วก็ทาความเข้าใจด้วยนะคะว่าวิธีการเขียนแตกต่างกันแต่ผลลัพธ์เท่ากันเลยนะคะก็ถ้าวรวบโค้ดแบบนี้ก็จะประหยัดโค้ดไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าแบบนี้ค่ะ จะใช้งาน x ในภายหลังนั่นเองนะคะอันนี้คืออันนี้คือ,อ,อแยกออกมาอย่างเงี้ยเนาะโอเคก็คือมันจำเป็นจริงๆนะคะค่อยแยกแต่ถ้าไม่จำเป็นก็รวบไป,เ,ปเลยนะคะการแสดงผลด้วยคำสั่งเป็น f นะคะนักเรียนคะ่ะมีสองส่วนส่วนประกาศ ตัวแปรกับส่วนปริ้นะคะมีสองส่วนนะส่วนประกาศตัวแปรกับส่วนปรินทีนี้ผลลัพธ์จะได้ออกมาแังนี้ค่ะตัวนี้เขายกตัวอย่างเป็น in o l t ชานะคะ in นเปอร์เซนต์ d %f l o a t เปอร์เซนต์ f และ Pri ณเอ่อและ c h a r a c t e r เปอร์เซนต์ c นะคะ ตามนี้เลยแต่ว่าตัวชาร์เตอร์เนี่ยอย่าลืมนะคะซิงเกิลโคดนะคะมีซิงเกิลโคดด้วยนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าเฮ้ยมันตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่มันเป็นแบบถูกคิดมันแล้วดังนั้นย้อนขึ้นบัไปดูตัวโฮดค่ะดังนั้นสิ่งที่เขาจะนำมากระทำการกันจริงๆนะคะ นี่เครื่องหมายกระทำการนะคะกระทำการจริงๆก็คือเครื่องหมายกระทำการหลัง c o m m า,านะคะพจน์ตัวข้างหลังจะเป็นการกระทำการเพื่อแสดงไว้ในตัวดีนะคะไม่ได้กระทำการในเครื่องหมาย double ลโค t e ตรงนี้นะคะไม่เกี่ยวข้องเลยถ้าสมมติว่าไม่มีพจน์ตัวนี้ นั่นก็หมายความว่ามันก็จะไม่กระทำการกันจริงๆนะคะเอาล่ะนักเรียนค่ะมาดูสังเกตดูตัวแซดแซดตัวนี้โอ้ยมีแค่หลังทอสเดียวมีแค่สองตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเออถ้าเราใช้ตัว f เนาะมันก็จะแสดงหกตำแหน่งนะคะมีใครตอบได้บ้างว่า อยากจะใช้โชว์แค่39.65าแค่นี้ต้องทำอย่างไรนักเรียนคะนักเรียนจำตัวนั้นได้ปะ่ะตัวของ t e x t f o r m a t t i n g นะคะมันก็จะต้องเติม3.2แล้วตามด้วย f นะคะใกล้เว้น3.2 F นั่นเองถ้าอยากจะให้มันโชว์ว่า 300, 9, 3า0รก้าส่วนจ็นะคะอ้าเอามาประยุกต์ใช้กันดีกว่ควาคำถามผ่านด่านงง,งงนิดหน่อยแต่ดูตรงผลลัพธ์ก่อนนะคะอยากให้โชว์อะไรขึ้นมาแล้วมันแปลว่าอะไรนะคะค่าค่านี้ใน ตัวแปรแรกของฉันก็คือยี่สา6จุดหก่เอา้าคืออะไรไปดูคําถามค่ะชื่อตัวแปรให้ฉันตอนนี้ค่าตัวแปรให้ฉันตัวนี้เงั้นหมายความว่าไม่ยากละนะคะคลิกปุ่มนะคะทีนี้ไปดูตัวอย่างข้างบนอันนี้คําถามอันนี้ตัวอย่างต่างกันนะ ดังนั้นมันเป็นทศนิยมใช่ไหมเอาแบบติ้งตองติ้งตองเลยนะคะใน in ให้เอา float มาก่อน enter ลงมาบรรทัดที่สองเป็น print นเถ้ามันเป็น float ก็ต้องเป็น p r ิน t เนาะ จัดให้สวยงามตามท้องเรื่องชื่อตัวแปรค่ะเขาบอกว่าเป็น my first var นะคะส่วนค่าในตัวแปรคือ23.61แล้วให้ปรากฏ23.61ด้วยเช่นกันดังนั้น text formatting เหมือนอย่างนั้นบนเลยค่ะจะต้องใช้2 2.2f นะคะใบให้แคนี้นะคะสิ่งที่หนูต้องเปลี่ยนแปลงน,น,นะคะก็คือชื่อตัวแปรค่าตัวแปรแล้วก็ชื่อตัวแปรประโยคในนี้ค่ะอืมแล้วก็ค่าตัวแป,แววแป,ปรด้าน,นหลังนะคะเอาละในเมื่อผลลัพธ์เขาอยากได้อะไร เราก็จัดให้แต่ว่าไม่เอาตัวนี้นะอันนี้เป็นเป็นมันเป็นค่าในตัวแปรนะคะเอามาแทนไว้ในนี้ค่ะคุมดำนะคะกดตัวตัว V Control V ค่ะแทแดนส่วน ตัวนี้ค่ะก็เอาไปแทนค่าไว้ในไหนนะ้าแล้วอยากได้อันนี้เอาไว้แทนค่าในไหนนะ้าแถวแถวนี้แหละมีไม่กี่จุดแต่อันนี้อาจารย์เฉลยก่อนนะคะว่าเป็น2.2ถ้าอยากจะให้มันเป็นยิม3.2ยืดจุดหั23.61จริงนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนยังไม่เฉลยนะคะซูซูทาเคชิแล้วอย่าลืมนะคะรันให้ผ่านก่อนผ่านแล้วถึงจะมีคำว่าบทถัดไปนะคะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนผ่านไปให้เติมชื่อชั้นเลขที่ภายหลังจากรันแล้วนะคะแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาเป็นรูปภาพใน อ่าบันทึก